เร็วเร็วเร็ว
โดด อุ้ยเชี่ย เอาโดด
เร็วเร็วมึงเร็ว
พี่ขยับเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลัง
เอาสับมาโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณมาก่อน
กูกลัว
อ่ะเอาโทรศัพท์ไปให้ก๊อฟ
เธอจะนั่งแล้วนะกูกลัว
โอ้
กลางตรงกลางตรงกลาง
เมื่อขานี่ออกไปอีกก็มันจะ
พี่กลัวเว้ยเฮ้ยทำไมมันจมวะ
นี่มันเสียศูนย์ป่ะ
เออทำไมมันจมวะ
อยู่เฉยๆอย่ากลัว มันต้อง balance กันรู้เปล่า
เหี้ยกูกลัว ตัวใครตัวมันจะพูดเงี้ย บอกตัวใครตัวมันเนี่ย
ไม่ต้องช่วยกู
มันมันเสียศูนย์อะ
ฮะ ไอ้คลิปวิดีโออยู่นี่หมดทุกอย่าง โอ้ ซ้ายมือฟังด้วยซ้ายมือ
พอจะพอ
ซ้ายมือซ้ายมือ
มือซ้ายมือ
เขาไม่มาช่วยเรา
เร็วครับเร็วครับเร็ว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  เร็ว
โอ๊ย
นี่เขารอเราใช่ไหมเนี่ย
ฉันจะบอกเธอไว้นะ
ช่วยอะไรไม่ได้นะ เราเหมือนเป็นภาระ
ฉันคือภาระ
ฉันเป็นภาระของทุกคน
เอาละกูความเสี่ยงมันมีแล้ว
เอาเย้ย
เขาเรียกว่าย้ายความเสี่ยงพี่ไม่เป็นไร
กระจายความเสี่ยงไม่ต้องกลัว
ผมคือประกันชีวิต
ปลอดภัยป่าวะคุณ
ไม่รู้
สายสายแล้วเว้ยแม่งบ้านนู้นสายแล้วเว้ย
แต่อันนี้มันลำใหญ่กว่าของเรา
มันแน่นกว่าไอ้ของเรามันก้องแก๊งก็ลองแก๊งแล้ว ได้จ้า
อันนี้อันนี้
พวกพี่ไม่ดื้อ ว้ายอย่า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 พวกพี่ไม่ดื้อพวกพี่ไม่ดื้อ
อีก๊อฟเขาไล่กูไปเดิน เฮียกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ซ้าย
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไม่ต้องห่วงมีมี
ไม่ต้องห่วง
โอ้แม่เจ้าถึงว่าดิเองมาพูดทำไมว่ามันเปียกนี่ไง ไมพูดจริงเลยอะว่าทำไมมันเปียก โอ้ย ไม่ทะเลาะต่อหน้าเด็กๆ
หินหินเหรอเพื่อน
สรุปนนท์มันก็ไม่ได้ถอด เอ๊ะก๊อฟไม่ได้ถอดนี่หว่า
พี่ก็มันทำอะไรที่อื่นล่ะ
เออ
เขาให้ไปก่อนเพราะว่าตรงนั้นน่าจะแรงนะ
เหมือนน้ำมันจะตี
น้ำมนต์เหรอ
ไปออกไปออกไปมีตัวอะไรไม่รู้ไต่ไต่ไต่
ฮะ อย่าง
มีตัวอะไรไม่รู้ไต่ไต่ไต่
ก็เปิดดูสิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ออกแล้วหนูบีบมันด้วย
เคเคเค
อุ้ย อันนี้มัน
ขอบคุณครับเนวิก
ข้างหลังจะได้ใช่ไหม
ปลอดภัยนะ
ถ้าอย่าคิดว่าพี่จะช่วยอะไรใครได้นะ
พี่ยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ตัวเองพี่ก็ยังไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยรูฉลิวเลย
ไว้ใส่กำลุง
สายสุดกำลัง
จัดไป
เอ้ยเปียกแล้ว
อ่า
เอ้ยเปียกแล้ว
จ้า
เออ
สุดกำลังจ้ะไปจ้าไปจ้า
โอ้ ย เขาให้แทงแล้วก็ทิ่มไปไม่ใช่ตีน้ำ
จ้า
ไปตีน้ำทำไม
น้องจัดไปพี่
ซ้ายเขาบอกซ้าย
ซ้าย
แทงทิ่มอย่าตีน้ำ
โอ้ยโคตรเยอะ
สายสุดกำลังไป
โอ้ ย
ว้า
ขวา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 
วว้า วว้า
ทุกคนทวงแพ้ทวงทวงทวง ต้องทวงแพ้ต้องทวงแพ้ทวงแพ้ถูกแล้ว
เฮีย เฮ้ยไอ้เฮียมันยิงไม่ได้
กูจะบ้า โอ้นี่คนน่ากลัวเลยอ่ะ
ไอ้เฮียเมื่อกี้ของจริง
ชอบใจ
โอ้เฮียเมื่อกี้ของจริง
อันนี้สุดแล้วนะว่าอันนั้นน่ากลัวแล้วนะอันนี้น่ากลัวกว่า
โอ้
เพราะแต่แพ้ลำนี้แข็งมากตั้งแต่เรียนเหยียบมัน
พอขวาปุ๊บแม่งอ้าติดต้นไม้ รู้สึกเราไม่แน่นแล้วว่ะไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยนะเว้ย
มันหกสิบมันหกสิบ มาโป่งแงนจะเอาชีวิตมาทิ้งที่โป่งแง้น
จะอยู่ตรงโขดหินนะไม่ไปไหนแล้วอ่ะ
แต่ตรงนั้นน้ำน้ำแรงมากนะ
มันโขดหินเยอะน้ำมันเลยแรง
เออ
กลัวอย่างเดียวกลัวพุ่งแล้วเราก็ติดอยู่โขดหินไง
พี่พี่คิดว่าไงพี่จะเหลือกล้องไหมเลย
กล้อง
ไม่มีใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ติดคืออะไรลอยตายไปเลย
หยาบคาย
มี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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
อุบัติเหตุหนักๆไหมครับ
ไอ้จูนอีกประมาณสามร้อยเมตร
หัวแตกโอ้นี่
ไม่
นี่ไงไอ้โกนเห็นไหมไอ้โกนเห็นไหม
เห็นไหมจะมาที่นี่อีกไม่ได้
กูบอกแล้วว่าไปแพไหนแพนั้นมีปัญหา
แพ้ไหนจะแตกกับกูไม่ได้นะ
กูบอกเลย
ถ้าพี่สองคนถ้าพี่สองคนยังไม่ลงผมไปลำอื่นแล้วนะผมไปลำอื่นแล้วนะถ้าพี่
ไม่ไม่แพไหน
ถ้าพี่สองคนยังไม่ลงผมลงแล้วนะ
สองคนยังไม่ไปอะ ผมว่าผมนั่งชูเอาผมขอชูชีพสักตัวหนึ่งผมลอยน้ำไปแล้วกัน
โอ้ย โกน น่าจะจริงว่ะ
ผมทองแพ้กูถามย้ายลำแล้วมึง
ไอเอากูกลับไปด้วย แพ้น้องเขาจะพัง
เตือนแล้วนะครับ
โอ้ยอีก๊อฟมารับกูหน่อย
ขอพูดเรื่องขอพูดเรื่อง อุบัติเหตุ
มึงเกือบแตกมึง
พูดเลยที
แพ้เกือบพัง
มันแบบ
พูดปุ๊บสะกิดเลย
เออพูดผิดเลยมันแบบเข้าป่าเข้าทางหาเสืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะนี่
เราจะไม่พูดเรื่องนั้นไหม
ไม่ไม่เอาไม่พูดแล้วเราพูดเรื่องอื่น
จะเรื่องไหน
เออ มามามา ไอโมมึงเป็นล่ามเหรอ
โอ้ยปวดหัวเลย
นี่จะใส่
อันนี้ค่ะ
แล้ว
เตรียมตัวรับแรง
ไว้ไว้เดี๋ยว balance น้ำหนักให้
อีกแล้ว balance น้ำหนักไปไม่ถูกแล้ว
จะต้องรู้ทิศทางน้ำด้วยเว้ยว่าจะต้องแบบ
เออ ล่องไหนไปได้วิชา
วางหิน ไอ้จูนรู้นะว่าพี่เขาจำได้เลยนะว่าหินมีกี่ก้อน
น้ำกัดนะ
มีเลย
เออ
เออ ครึ่งทางยังครับ ท่านผบ
ฉันบอกว่า
อ่า อีกสามโค้งถึงครับ
อุ้ย
โจร
เออที่หายไว้
โอ้เฮ้ย
เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มา
สอยมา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 
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
พอใช้คนเดียวนั่นแหละไป
เหลือคนเดียว
เออจบ
จบละ ไม้หลุด
เฮ้ยเอาไม้ให้หน่อยเอาไม้ให้หน่อย
เป็นไงล่ะ
เอาไม้หน่อย
เข้าใจพวกพี่ยังว่าไม้หลุดจากมือเป็นยังไง
บายบายฉันนั่งแล้วเด้อ
<laughs> ฉันนะ
โอ้ยแอบปล่อยหรือเปล่า
<laughs> มีความหมาย
ทางแล้วนะพี่
ครึ่งทางแล้วเหรอเออดีใจจังเลย
อย่าไปเห็นเยอะมากตอนนี้นานๆ
อยากได้เป๊ปซี่แช่เย็นๆ
อ่าข้างหน้านิดหน่อยนะคุณเฮ้ยหนักเลยแหละหนักอยู่
หนักเลยหนักเลย
โอ้
หนักเลยหนักยาวหนักยาวเพื่อนๆ
โอ้ตายแล้ว
ดูดิเขาก็ไปกันนิ่งๆเห็นไหมเขาก็ไปกันนิ่งๆ
โอ้โห
มีจมมีจม
เห็นไหม
balance นะฮะ balance นะฮะ
ร้านอีกแล้วอ่ะ
ไม่จมสิ
<laughs>
มีจมมีจม
ใช่ ถ้ามันไม่มีโขดหินมันก็ไม่น่ากลัวพี่
ฮะ
โอ้
เอ๋
เย็นจัง
ถ้ามันมีโขดหินมันก็น่ากลัว
เออมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
เราจะรูดให้หมด
มันไม่เท่าไหร่ ขออย่าให้เจอโขดหินแค่นั้นแหละมันแค่กำลังเฮ้ยคุณกิ่งไม้
ระวัง น่ะน่ะ
ฮะ
เขาบอกระวัง
ไม่ใช่อะไรกัด
จะหลงกันเกือบไม่ทัน สู้ๆนะฝั่งโน้นน่ะ
สบายดีไหม อุ๊ยหยาบคาย
เกือบไปแล้วจ้าไม้หลุดไปแล้วหนึ่งรอบ
<laughs> เริ่มต้น นั่น
ชนโขดหินไปแค่หนึ่ง
ดานดานดานหินออกมา
โน่นน่ะมึงระวัง
ตรงนี้หน่อยดิ
อ่าอันนี้สวยแต่คันนะครับ
จริงดิ
หมามุ้ย
บ้า เฮ้ยแต่ตรงนี้สวยนะสวยสวยอยู่
เนี่ยหมามุ้ย เอาพี่เอเข้าไปหน่อยได้ไหม
บอ ตัวเข้าไปก่อนสิ หมามุ้ย <laughs>
หมามุ้ยบนดงหมอย
เกลียดจังเลย
ยังจะวนไปหมอยอีก
เออ
ภาษาหนีออกจากหมอยละ
เออ หมอยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
กล้วยด่างทุกคนปีนไปเอาไหม
ฮะ อะไรด่างนะ
นั่นน่ะ
ไม่เกี่ยวเขาเรียกเก่า
อ๋อ
<laughs>
ไม่ไม่แดก
สนิมใช่ไหม
สนิมเลยอะ <laughs> แต่ผ่านมาหลายนาทีแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ยังดีหลุดสามสิบมาแล้ว
อืม
แรงหน่อยแรงหน่อยนะ
แรงหน่อยแรงหน่อย
เหี้ย
ลึกเหรอ
ระวังระวังระวัง ลำอื่นเขาไม่ค่อยหันสามาลำนู้น
ข้างหน้าจะระทึกนิดหน่อยนะจะ
เอ้ยสลับได้นะโนด
เออ
ไหวใช่ไหม
กัปตันเราไม่ไม่ต้องสั่งอะไรเลย
โนด
แพงไป
โนด
กัปตันอ่ะเขารู้เขาไว้ใจพวกเราเลย
สลับได้นะ
ได้จ้า
เอาไหม
ไอ้เชี่ยตรงนี้มึงจะเอาไหมล่ะ บอกไปแล้วบอกว่าแรงหน่อยนะเมื่อกี้อะ
มาดิ
เออตรงนี้จะมีจุดระทึกหน่อยนะเด็กๆ
บูลลี่ว่ะปล่อยไม้แบบว่ะ
ว่าเราปล่อยไม้ดีกว่าวะ ทิ้งไม้เลย
ไม่ได้นะ
พวกพี่อยู่นะเว้ย
จะมาแกล้งปล่อยไม้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
ทิ้งไม้ทิ้งพี่ดีกว่า
โอ้ยอย่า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 อ้ย่าอย่า
โอ ย
ไม้สำคัญกว่าพี่เองเนี่ย
ถีบพี่ลง
ทิ้งพี่
พี่พี่ลงไป
เรื่องตาราง
เฮ้ยมันไปของมันเองอะนิ่งๆเลยนะ
มันจะมันจะนิ่งนะเว้ย เขาก็ยังชิวอยู่เลยนะมันเนี่ย
เออไม่แพรเขาแข็งแรงไง
โอ้
เออ เขายังชิวอ่ะ
แก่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  ลำนี้แข็งแกร่ง
เขาเก่ง
เราเอาอยู่อ่ะ
แก่
อีนั่นดังเดี๋ยวอีนั่นดัง
เราเอาอยู่อ่ะ
อยู่อ่ะ
แข็งแกร่งว่ะ
โอ้ย
ตายตาย
ซ้ายซ้ายซ้าย้
ทางนี
ซ้ายเลยนะครับซ้ายซ้ายซ้ายเยอะ
ลึกจัดเลยอ่ะ
ลึกไง ไม่ทันไงบุก
หนูอยากเห็นอีกอล์ฟอ่ะทำไมมันยังไม่มา
ยัง
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ทำไมมาชอบขัดไหนพี่ปะ
ชอบเราไม่คนอยู่อ่ะ โอเค balance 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 จ้า
balance แล้ว อือหือ คุณเอ้ยโชคดีแล้วล่ะที่เรามาแพเนี้ย
น้องมันระแวงหนูดูเลยจับแน่นเลย
แข็งแรงกว่า
ไม่อยากเห็นอีกอล์ฟไง
ไม่เห็นไม่ทันยังไม่มาเลยยังไม่หลุดจากโค้งเลย แดดแรง
ตรงนี้ระดับ